วันที่ 9-17 มีนาคม 2566 ขอเชิญปิดทองขอพร หลวงพ่อโตงานเกษตรและของดีอำเภอบ้านแพ้ว วัดหลักสี่ราชสโมสร ตำบลยกระบัดอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ 9 มีนาคม 2566 เวลา 5:29 น.พิธีเปิดงาน เวลา 8:09 น.พิธีอัญเชิญหลวงพ่อโตแห่ไปตามลำคลองดำเนินสะดวก ร่วมบุญออนไลน์ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย 745-100738-3 และธนาคารกรุงเทพ 287-0-23329-9 ชื่อบัญชีวัดหลักสี่ราชสโมสร ขอเชิญจองร้านค้าวันที่ 1 มีนาคม 2566 สอบถามโทร 081-995-8489 มหรสพลิเกภาพยนตร์ ดนตรีงิ้วละครชมฟรี อย่าลืมอย่าพลาดวันที่ 9-17 มีนาคม 2566 เชิญร่วมงานปิดทองขอพรหลวงพ่อโต งานเกษตรและของดีอำเภอบ้านแพ้ว วัดหลักสี่ราชสโมสร ตำบลยกระบัดอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร